เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า แผ่นดินสูบมีจริงไหมคะ แล้วเกี่ยวกับแผ่นดินไหวหรือไม่อย่างไร ในกรณีธรณีสูบที่เกิดจากการทำกรรมหนักเนี่ย ไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหว คือใครที่ทำบาปหยาบช้าหนักๆเลยเนี่ย เหมือนอย่างพระเทวทัต ที่สร้างกรรมหนักหลายครั้ง เช่นทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห้อเลือดนะ ไม่มีใครทำให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้ อย่างมากที่สุดแค่ห้อเลือด เหมือนเทวทัตกลิ้งหินจากภูเขาจะไม่ทับพระพุทธเจ้านะ แต่ด้วยพุทธานุภาพก็มีแง่งหินขึ้นมาโผล่รับ ทำให้หินใหญ่ก้อนนั้นแตกกระจายไป มีแค่สะเก็ดหินเล็กๆชิ้นหนึ่ง กระเด็นมากระทบถูกพระบาทของพระองค์ จนห้อเลือดเท่ากับแมลงวันกินอิ่มหนึ่งเนี่ย นั่นคือเทวทัตทำอนันตริยกรรม กรรมหนักที่สุดอย่างหนึ่งแล้ว แล้วต่อมาภายหลัง ยังยุให้สงฆ์แตกกัน อ้างความถือเคร่ง บอกว่าตัวเองเคร่งครัดที่สุด จะอยู่ป่าตลอดชีวิต อยู่โคนไม้ตลอดชีวิต ถือบิณฑบาตตลอดชีวิต ถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต กินแต่ผักไม่กินเนื้อกินปลาตลอดชีวิตเนี่ย แล้วขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติให้พระสงฆ์ทั้งหมดทำอย่างที่พระเทวทัตเสนอ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเลยเทวทัต ให้เป็นไปตามความสมัครใจ เท่านั้นเองเทวทัตโพลธนาว่าพระพุทธเจ้าเวียนไปสู่ความเป็นผู้มากๆแล้ว สงฆ์ใดปรารถนาความพ้นทุกข์จงมากับเรา คิดดูนะ องค์พระศาสดายังทรงพระชนอยู่นะ ไปไหนรัศมีออกวานึงเนี่ย เทวทัตยังหาทางยุแย่จนมีพระบวชใหม่หลงเชื่อไป500รูป เท่ากับเทวทัตทำให้สงฆ์แตกแยกกันเป็นสังฆเภท กรรมหนักที่สุด เป็นอนันตริยกรรมที่หนักที่สุดเลย สุดท้ายจึงถูกธรณีสูบลงไป พอได้คิดจะมาขอขมาพระพุทธเจ้ายังมาไม่ถึงอ่ะ อยู่นอกเชตวัน ก็แผ่นดินคลื่นทีหนึ่งไม่ได้ไหวใหญ่โตนะ เฉพาะจุดนั้น แล้วก็แยกออก สูบเทวทัตลงไปสู่อเวจีมหานรกเลย นี่คือแม้กระทั่งพระแม่ธรณียังไม่อาจจะทานกำลังบาปกรรมอันหนักหน่วง ที่บุคคลผู้นั้นทำไว้ได้ จึงแยกออกแล้วก็สูบบุคคลผู้นั้นลงไปสู่อเวจีมหานรก เจริญพร